เอาละครับชาว SEED วันนี้นะฮะเรามาพูดคุยกับเจ้าของซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ส่งมาให้ที่ SEED นะฮะอยู่ข้างผมแล้วครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับสวั
บ สวัสดีครับ
สดีครับ
แนะนำตัวเองให้กับชาว SEED หน่อยดีกว่านะฮะว่าเป็นใคร
สวัสดีครับผม Frame ครับผม
สวัสดีครับ Kacha ครับ
นี่จาก
เอ เอฟ แปด ครับ
ทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่คือเพิ่งจบมาสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้มีอะไรมาฝากชาว SEED กันบ้างดีกว่าครับ
มีหัวใจ
วันนี้
อ่าไม่ใช่
โอ้โห
มีหัวใจโอ้โห
มีหัวใจนะ
<laughs> ก็วันนี้มีซิงเกิลมาฝากครับผมของเพลงผมชื่อเพลงณจุดนี้ครับ
ส่วนของผมชื่อเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับ
อืมนะครับผมก็ถามฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน Frame ฮะสำหรับเพลงตัวเองซิงเกิลตัวเองเนี่ยเป็นแนวยังไงแล้วก็เนื้อหาเกี่ยวอะไรบ้างครับ
ครับผม อืมเพลงผมเพลงณจุดนี้นะครับ เป็นแนวเพลงที่มีชื่อว่าแนวร็อกเก้ครับผมเป็น
ร็อกเก้
ครับผม
อ้าวงง
งงเลย <laughs> ก็
คือ ร็อกผสม
เรเก้ผสม
เรเก้ครับ
เรเก้ผสมร็อกก็เลยเป็นร็อกเก้
ร็อกใช่ครับ ร็อกเก้ครับผม
เดี๋ยวนี้แนวใหม่มันเพิ่มมาเรื่อยๆเลย
แนวใหม่นะครับ
มันมีกันมาเรื่อยๆเลยจริงๆนะฮะแล้วเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรฮะ
อ๋อเนื้อหาเป็นแบบเป็นคนเหงาครับผมเป็นหนุ่มเหงาอารมณ์ดีครับผม
อืม
ความหมายก็คือแบบเอ่อต้องการคนรักสักคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆไม่อยากจะพูดเยอะนะครับเพราะว่าณจุดนี้รู้สึกว่าคนจะขอมา
จริงเหรอ
น้อยฮะ
อ๋อ
เยอะเยอะแหมแซวเล่นเยอะมากๆจริง
โอ้ กำลัง กำลังจริงเหรอ
นะฮะดีนะที่รับมุกทัน อ่ะฟัง Kacha ดีกว่านี่อันนี้เลย
ครับผม
ครับเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น
ล่าสุดนะฮะ
เป็นเพลงป๊อปครับผม เนื้อหาก็ประมาณว่า เราอยากจะบอกคนที่เรารักว่า เห็นเขาเจ็บ เห็นเขาทรมานเห็นเขาไม่มีความสุข
ครับ
เราเจ็บยิ่งกว่าครับ
โอ้โห
พระเอกไหมล่ะ
แบบนี้ก็เรียกพระเอกชัดๆนะฮะอ่ะถามถึงแนวเพลงบ้างเป็นแนวเพลงยังไงฮะ
เป็นแนวป๊อปร็อกครับของผมใช่
ครับผม ก็ฟังกันสนุกสนานสบายๆ
ฟังง่ายๆ ใช่ครับ
ฟังแล้วคิดให้เอาไปคิด
ลองคิดตามเนื้อเพลงดูครับแล้วคุณจะได้ความรู้สึกแบบพระเอกขึ้นมาทันที
ใช่ไหม นะครับ อืม
อืม
อ่ะหลายๆคนฟังเพลงแล้วอยากจะติดตามทั้งสองคนนี้ติดตามได้จากทางไหนอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็สามารถติดตามผลงานของพวกเรานะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอมครับผม
.com
มีผลงานของพวกเราของรุ่นพี่ เอ เอฟ ทั้งหมดด้วย อยู่ในนั้นหมดเลยครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าทั้งหมดเลยติดตามได้ทางนั้นเลย
ครับผม ครับผม
ครับผม
นะครับสุดท้ายแล้วกันทั้งสองคนฝากถึงชาว SEED หน่อยดีกว่า
ก็ขอฝากชาว SEED ไว้ด้วยกันนะครับ กับเพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนะครับ ขอกันเข้ามาเยอะๆนะที่ SEED ครับผม
ครับก็ขอบคุณชาว SEED ที่ขอเพลงณจุดนี้เข้ามาตลอดนะครับ แล้วก็ขอฝากชาว SEED ให้ขอเข้ามาอีกเรื่อยๆด้วยนะครับ อยากติดชาร์ตครับผมขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณพี่ดีเจมากๆที่ช่วยเปิดเพลังครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
แย่งกันพูดล่ะ
เอา
วันนี้เรามี
เอาเพลงผมก่อนแล้วกัน
ใช่ เรามีสองเพลงมามอบให้ชาว
ครับผม
SEED ได้ฟังกันครับ
ครับผมณจุดนั้นณจุดนี้ของผมนะครับ
จุดนี้ แม่
เธอไม่เหงา จะไม่ว่าเลย จากที่เคยไม่สนใจใคร เธอวันนี้มีเพลงตั้งมากมาย อยากให้ใครสักคนที่ได้ฟัง มันจะมีไหม หรือมันจะไม่มี มันจะเจอไหม หรือมันจะไม่เจอ ส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหม คนรักฉันมาได้แล้ว โปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนาน ไม่ต้องนางฟ้าให้มันเลิศละแค่คนธรรมดาแล้วกัน ส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายณจุดนี้ ณจุดนี้ ฉันเฝ้ามองเธออยู่ เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ดูรู้ดีว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็น เป็นที่ระบายน้ำตา จะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไม เธอเจ็บแค่ไหน ฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น
จบ
ขอบคุณครับฝากเพลงของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ